สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อยากให้ชมนะครับ เอ่อ เนี่ยฮะ พระกริ่งชินราชหลวงปู่เผือกนะครับสองสี่แปดห้านะครับ เอ่อเราเข้าเรื่องเลยนะครับองค์นี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับยอด ยอดก็จะแหลมนะครับตรงปลายนี่จะแหลมคมนะครับแล้วก็ ดูนะครับ เรื่องใบหู นะครับก็จะมีแฉกมีง่ามครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาเอ่อด้านซ้าย ข้างล่างก็จะมีแฉกแต่ว่ากล้องผมมัน มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ใบหน้าเนี่ยจะมีเหมือนเลขคูณนะครับ มีเส้นแตกจากเอ่อ ปาก ขึ้นไปด้านบนแล้วจาก ตาด้านขวาลงมาด้านล่างนะครับ เอ่อ มีเส้นแตกนะครับ แล้วก็ มองไปก็จะเหมือนเลขคูณนะครับ หูด้านขวาก็จะมี มีแฉกนะครับ เหมือนง่ามเหมือนกันนะครับ ด้านขวานี่นะครับแต่กล้องผมมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ ในซอกเนี่ยฮะ ก็จะมีเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะฮะเนี่ย ดูให้ชัดนะฮะเนี่ย เนี่ย เนื้อเกินนะครับ แล้วก็เรื่องสังกตินะครับ ก็จะคมนะครับ เป็นเหลี่ยมเลยครับตั้งขึ้นมานะครับดูดีๆเนื้อ ก็จะขรุขระนะครับ เป็นคล้ายๆย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับทั่วองค์นะฮะ เนื้อพระองค์นี้เป็นเนื้อ อทองดอกบวบนะครับดูแล้ว ดูแล้วสวยครับ แล้วความลึกของซอกนะครับเนี่ยลึกมากนะครับ ในซอกแขนนี่จะลึกนะครับ ดูตานะครับ จะชัดเจนนะครับ นะครับ เอ่อนะครับไม่มีการเบลอนะดูดีๆแต่ว่าองค์นี้ก็คือ เอ่อ <coughs> ก็จะเห็นคราบเบ้านะครับดำๆเนี่ยมองไม่ค่อยชัดนะครับแล้ว มือด้านขวานี่จะมี มองเห็นแค่สี่นิ้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับนิ้วก้อยจะหายไป นะครับ เอ่อพระองค์นี้นะครับ ไม่มีนะฮะมีแค่สี่นิ้ว ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ด้านหลังก็ ก็ชัดเจนนะครับ อ่ะดูสังกตินะครับดูความคมนะฮะ จะขึ้นมาเป็นแท่งเลยนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาดูชัดเจนนะครับไม่มีเบอร์นะฮะ ดูดีๆนะครับ ความสวยนะครับ องค์นี้นะฮะ เรื่องความหนาเนี่ย คือพิมพ์นี้จะบางนะครับ องค์ท่านจะบางนะครับ เนี่ยฮะ เราจำจำใบหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีเกินมามีเนื้อเกินมานะที่ซอก เนี่ยฮะ เนี่ยดูจะชัดนะครับ ให้จำพิมพ์ ให้แม่นนะครับลึกๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตะไบหยาบ นะครับ แล้วก็ รูอุดกิ่งก็จะใหญ่นะครับ แต่ว่าของผมคือกล้องผมมันไม่ชัดนะครับก็เลยอยากให้ให้จำแต่เค้าโครงของใบหน้านะครับ เนื้อจะสวยงามมากครับ เป็นทองดอกบวบนะครับ ดูนะฮะ อ่าฮะ จำให้แม่นนะครับ อ่าอย่างเนื้อเกิน แล้วก็มีมีกากบาท ตรงใบหน้าด้านขวานะครับ เป็นเส้นแตกนะครับ จากริมฝีปากขึ้นบน จากดวงตาขวาลงมาล่างก็จะไขว้กันเหมือนเลขคูณนะครับ อ่าอยากให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับ พระพุทธชินราชหลวงปู่เผือก องค์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ได้รับชม วันนี้สวัสดีครับ